เปลี่ยนสี เออ มันเปลี่ยนสีได้นี่พ่อบอกว่า โอ้ มันแตกยอดไม้พร้อม มันบ่แมนเปลี่ยนสีอย่างเดียวได้พี่น้อง มันแตกยอดไม้พร้อมไหม นี่ เออ
ใบหงิก
อ่า
เนี่ยพวกนี้สีสันมันมันจะมันจะดีมากขึ้นนะ
เออเรารู้ มันจะเริ่มเขียวดำ
เออเขียวดำเขียวดำ
อ่ามันจะเริ่มเขียวดำแล้ว ครับ
ใช่ไหม
ซึ่งตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
เออ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มันคล้ายๆมันโทรมๆใบเล็กๆเออ
อ่า ใบมันเป็นยังไง เป็นแค่เล็กๆกรอบๆแห้งๆอ่าอ่าแต่ตอนนี้มันดำปื้ดเลย
เออใบเล็กๆกรอบๆแห้งๆอะไรพวกเนี้ย นี่ มันมันมันเริ่มเปลี่ยนสีไป
โอ
เริ่มเปลี่ยน้
นี่แหละ
ใบมากขึ้นอะไรขึ้น
อ่า อ่า ทั้งทั้งต้นเลยเนาะพ่อนะ
มากขึ้น เออทั้งต้น
เพราะพ่อฉีดทั้งต้นเลยมันก็เปลี่ยนแปลงทั้งต้นเลยเนี่ย
เปลี่ยนทุกต้น
โอ้โห นี่ครับ
ต้นเล็กต้นใหญ่ฉีดหมด
<laughs> โอ้โหนี่
หลังบ้านที่ ละมดฉีดหมด
มะเขือ เอ่อมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว
แปลงนาหนึ่งลูกชายฉีด
อ่า
แปลงนาหนึ่งก็เกือบร้อยอ่ะ
โอ้โห
สองแปลงของลูกสาวแปลงหนึ่งลูกชายแปลงหนึ่งผมทำให้เขาหมด
<laughs> โอ้โห
ลูกสาวลูกชาย
นี่แหละครับ เราได้เรียนรู้
มีสวนยางมีสวนทุเรียนทุกคน
โอ้
พ่อทำให้หมด
พ่อทำให้ให้หมด
จอยมาเปล่า
จอยวันนี้ไปไหนไม่รู้จอยไป
<laughs> ไม่ได้นัดเลย
ทุกต้นเนี่ยทุกต้นทุกต้น
ทุกต้นน้อยๆเนี่ยนะ
เออเนี่ยทุกต้น
มันเลยอ่ะ
โอ้ทุกต้น
รู้สึกมันเปลี่ยนสี
มันเปลี่ยนสี
เออมันเปลี่ยน
คุณพ่อสังเกตได้เลย
เออ
โอ้ แสดงว่ากิ่งทองดีมา
นี่ต้นนี้ก็รู้สึกจะตายแล้ว
อ่าเหรอ
รู้สึกเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี ตอนแรกมันจะตาย
เออ
โอ
มันมันมันแห้งมันแห้งมันแห้ง
โอ้้ป้าบอกว่าต้นนี้จะตายแล้วนะคะ
เหรอ
เออเนี่ย
โอ้ยมองไป
ต้นนี้
เหรอ
ในความรู้สึกของเจ้าของรู้สึกมันเปลี่ยนสี
ต้นจะตายแล้วใส่เล็ดลาวา
โอ้ มันเปลี่ยนสี
เออมันเปลี่ยนสี
ตอนแรกมันมันเหี่ยวเด้อ
เหมือนเดิมค่ะ
มันจะตายอย่างเงี้ยแหละข้างล่างนี่แหละ
โอ้ มีตะการนักเสีย
เออ
มันมีตะการสักลากเนี่ย
เออ
มีใบเลยว่ะ
โอ้ นี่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 อีพ่อเห็นแล้ววันนี้ มันเปลี่ยนสี แล้วมันแตกยอดมาอีกต่างหาก
เออคือดูไปคือสังเกตไปเอามันเปลี่ยนสี
<laughs> มันเปลี่ยนสี
เอาเล็กๆไม่เอาเปลี่ยนสี
หลังจากที่ฉีด
สังเกตเลย
แต่ต้นเล็กนั่นมันเห็นชัดเลยเนาะ
เออสังเกต เออเห็นชัด
เนี่ยเนี่ยพ่อมาดูที่ต้นนี้
ต้นเล็ก
ต้นเล็กต้นนี้เนาะ
ต้นเล็ก
โอ
เพราะว่ามันเปลี่ยนสี
้ มันเปลี่ยนสีแล้วมันแตกยอดไม้พร้อมด้วยนี่
เออมันเปลี่ยนสี
เออ มันเปลี่ยนสีแล้วมันแตกยอดไม้
ผมมาจับดูเรื่อยอยู่เอ๊ะมันเปลี่ยนสีได้นี่
เออ เออ <laughs> นั่นแหละ
เอ๊ะมันเปลี่ยนสีได้
โอ้ กิ่งทองได้ผลแล้วเนี่ยดูที่ต้นแม่ของแหวนแต่ก็แตกยอดใหม่เลย
เออว่ามันเปลี่ยนสีได้ เออ
แต่ต้นนี้เห็นชัดเลยเนี่ย มันเปลี่ยนสีเนี่ย
อันนี้พ่อฉีดสองรอบ
เพราะว่าเปลี่ยน
สองรอบนี่คือทั้งป่าเลยว่ะหมดพ่อผสมเท่าไหร่
ฉีดกิ่งทองสองรอบ ยี่สิบ
สามสูตรละสาม
สามสิบ
สามสิบซีซีต่อยี่สิบลิตร
อ่า
สองร้อยลิตรผมก็คูณไปตัว
สามสิบซีซี
แม่นแล้วโอ้โหพ่อแจ๋วเลย
สามสิบซีซีแบบใส่เต็มต้นเลย
สาม
นี่ครับ
เต็มโดสเลย
<laughs> สัตว์เต็มโดดเลย
สามสิบใส่เยอะกว่า
เต็มต้นสามสิบก่อน
สามสิบ
สามสิบเลย
เลย
นี่นี่ครับพี่น้องครับ
ใช่ไหมต่อยี่สิบลิตรสองร้อยลิตรคูณไปดิ
มันเปลี่ยนสีเอาไปถ่ายใกล้ๆพ่อเขาบอก
โอ้พ่อดูต้นนั่นน้องงามเลยต้นน้อยๆนะ
เออ มันเห็นชัดเด้ ต้นน้อยนี่เห็นชัดกว่า
อันนั้นก็จะตายแล้ว
เออ
ไม่เสนอโปรเลย
ไม่ต้องไปทำอะไร
นั่น
เก็บอย่างเดียว เก็บตังค์ประตูนี่สิ
<laughs>
เก็บ
นเข้าลงมาเลย
เก็บตังค์ด้วย
โอ
แล้วตรงนี้ก็ขอ้งลูกเหรอเนี่ย
เงินสดทั้งนั้นเลยพ่อบอก
ของพ่อก่อนค่ะตรงนี้ของใคร
ตรงนี้สิบกว่าไร่ก็ยังไม่ได้แบ่งให้เขาส่วนที่แบ่งให้เขามันคนละแปลงต่างหากอันนี้ก็แบ่งกันอีกสามคน
โอ้
อ๋อตรงนี้แบ่งอีกขออีกสาม
ของพ่อเนี่ยของพ่อเนี่
ก็อีกสาม
อือหือ
ยรายได้ไม่หมดก็คือเดี๋ยวทุเรียนเดี๋ยวยาง
โอ้โหดูครับ
อะไรข้าวอย่างนี้
พ่อบอกว่ามันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปเลยครับทุกต้นเลยที่ฉีดกิ่งทองฉีดไปสองรอบใบเป็นมันวาววับเลยครับ
ยางมาบ่อยนะ
แบบนี้ผ่านแล้วครับพี่น้องครับกิ่งทองใบหยกของเรา อ่าแต่เขาใช้เลดวานะครับ เอาเลดวามาแล้วก็มาฉีด นี่ครับพี่น้อง อย่างงามแล้วครับพี่น้องเออ
ก็
พ่อบอกว่า
บ่บ่ได้สนว่าผู้ใดสิมาซื้อหรือบ่ซื้อ
เออ
ใส่เอง
เจ้าของใส่นี่ก็เหลือเฟือแล้ว
โอ้ยตั้งสองสามร้อยต้น
ไม่ว่ามังคุดไหนจะทุเรียน
พ่อ พ่อลงเลยเดี๋ยวผมช่วยกระจายเออ
เออ <laughs> จะได้มีที่มาเอา
ไม่ไม่ช่วยกระจายผมก็ใส่อยู่แล้ว
เออ <laughs> เนี่ย
แน่นมาครับใส่อยู่แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันเห็นเห็นผลอย่างนี้แล้วนะเนี่ย
เอาสีแดง
ลง
กำลัง
นะพ่อนะสีแดงนะ
โอ้นี่มันแตกยอดเนี่ย
เนี่ยเปลี่ยนสี
พ่อพ่อลงไปนี้เลย
พ่อว่ามันเปลี่ยนสีมันแตกยอดเลยได้นี่
ผมจะไปเอา
แถวพ่อแถวนี้บ่มีครั้งเด้เดี๋ยวหนูมามาส่งของโอ้ลากมาจากกรุงเทพบุญบัตร
เนี่ยขนมาจากกรุงเทพเลย <laughs> ยุทธนีก็ได้มี
เดี๋ยว ได้ทุเรียนปีนี้ก่อน
ทุเรียนนี่
ถ้ามันได้อลังการปีนี้ผมก็
ได้เป็นล้านเลย เป็นล้านเลย
เป็นล้าน
ลงสองครั้งเลยน้อยก่อน
ได้เงินเป็นล้าน
อ้า
เออ
เงินเปิดคลังสองสามแสนเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
แน่
นี่
เป็นไง
โอ้ยมันอลังการ
<laughs> อลังการได้ถ้าได้ลูกทุเรียนนะ
ใช่ไหม เปิดคลังสองสามแสนมันจิ๊บจิ๊บ
อืม
ได้
อย่าว่าถ้าครั้งเดียวสามครั้งก็ได้
ตอน
ไม่มีคนมาซื้อผมใช้อยู่แล้ว
เออ เออนี่
ที่บริษัท
ไม่ใช่ปัญหา
เราเห็นผล
จะส่งออกพา
ในกลุ่มเนี่ยเราเห็นผลชัดเจนเลยตรงแปลงนี้เนาะ เปลี่ยนสีกันให้เห็นชัดเลย
ลูกสาวใจบอกพ่อ ไปคุยกับสจนี่เดี๋ยวข้อหนึ่งพันกว่าต้น
อ่า
ไม่ต้องคุยหรอกอยู่เฉยๆไม่
<laughs>
ไม่ต้องพูด ไปของเราอลังการปุ๊บถีบไว้ก็ไม่ฟัง
บอกเลยอย่างนี้
บอกนี่ถีบไว้ก็ไม่ฟัง
เออเดี๋ยวเขาจะมาเอาเอง
เออถีบไว้ก็ไม่ฟังไม่ต้องพูดเฉยๆท่านตรงข้ามเหมือนกัน
เออ เออ
มันมาสวนทุกวันไปตรงเหล่ของเรามา
เออใช่
เอ๊ะ
ทำไม
เอ๊ะของตาตรงนี้ทำมันน่าจะของเราทำมัน
ของเราของเรา
อยู่ไม่ได้หรอกมา
<laughs> นั่นแหละมันจะถามแล้ว
ถีบไว้ก็ไม่ฟัง
เจ้าไซยังนะ
ไม่ต้องพูดอะไร
เออ
ของของเราของเขาคือแตกต่างกันแท้เลย
เอออยู่ที่เราอะของเรานี่มาตรฐานแค่ไหน
โอ
ครั้งละขวด
้ ถังละขวดเลย ผสมได้กี่ถังพ่อ
ก็
อันนี้ถังสองร้อยซีซี
สองร้อยลิตรสามถังแล้วก็บนบ้านถังหนึ่ง
อ่า สองร้อยลิตร อ่า
แล้วก็ข้างล่างอีกสองถัง
อืม โอ้นี่เครื่องปั๊ม
ก็หมดแล้วขวดหนึ่ง
อ๋อครับ
ผมว่าผมใช้ไม่ใช่ธรรมดาใช้เยอะมาก
อืมอืม
ตามมันดีผมใช้เยอะมาก
ฮอร์โมน
นะเครื่องนี้เครื่องหนึ่งข้างบนเครื่องหนึ่งข้างล่างเครื่องหนึ่ง
ครับครับอืมอืม อืมเครื่องพ่น
เครื่องนี้ สายสุดปลายยางนะลากลิบ
โอ้ ฉีดพ่น
พ่อ